และมาต่อกับชุดสกายด็อกเตอร์ศูนย์นเรนทรอันดามัน ร่วมกับทัพเรือภาค 3 และกรมทหารราบที่ 15,001 นำทีมบินลัดฟ้า รับผู้ป่วยฉุกเฉิน เข้ารับการรักษาเร่งด่วน จากอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ บินตรงสู่จังหวัดภูเก็ต
เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2566 เวลา 15:24 น.ที่โรงพยาบาลคลองท่อมได้รับเคสผู้ป่วยชายอายุ 75 ปี มาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกมีเหงื่อออกตัวเย็น ก่อนมาโรงพยาบาล 3 ชั่วโมง แรกรับแพทย์วินิจฉัยว่าเป็น anterior wall STEMI post SK แพทย์เวรประสานโรงพยาบาลกระบี่ แพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลกระบี่ ให้ส่งต่อไปแพทย์เวรโรงพยาบาลคลองท่อม ประสานไป CCU โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต วันนี้ไม่มีแพทย์ทำ PCI จึงประสานต่อไปโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตรับเคส และสามารถส่งต่อทางอากาศยานได้ ทางศูนย์นพรัตน์กระบี่ โดยแพทย์หญิงรลิดาคงอิน แพทย์อำนวยการดำเนินการประสานตามแนวทางส่งต่อสกายด็อกเตอร์ไปที่ศูนย์นเรนทรอันดามัน เพื่ออนุมัติหน่วยบิน โดยทีมเรือทัพ 3 พร้อมชุดปฏิบัติการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ออกรับเคสผู้ป่วยณสนามจอดเฮลิคอปเตอร์ร15,001 อำเภอคลองท่อม มีทีมส่งต่อภาคพื้นดิน ชุดปฏิบัติการ ALS โรงพยาบาลคลองท่อม จังหวัดกระบี่ โดยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 จัดชุดปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนอำนวยความสะดวก การส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศยาน จากทีมแพทย์ฉุกเฉิน EMS ของโรงพยาบาลคลองท่อม ส่งต่อให้กับทีมสกายด็อกเตอร์จำนวน 1 ราย ณ สนามจอดเฮลิคอปเตอร์ร15,001 อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ซึ่งขณะนี้ผู้ป่วยได้ถูกนำส่งเร่งด่วนไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต เพื่อเข้ารับการรักษาตัวต่อเรียบร้อยแล้ว